ฮะตื่นนะลูก ตื่นนะบ่ <laughs> สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อป้าลุง เอฟ ซี ทุกทุกท่าน ยินดีต้อนรับกับจีซ่องป้าจ่อยเด้อ ป้าอารมณ์ดีแท้เด้ <laughs> อารมณ์ดีแท้นี่ ทุจ้ากันนกทุจ้ากัน ทุจ้าเห็นอะไรทุจ้านะ น้องว่า ป้าผมทรงอย่างนี้นี่ <laughs> ทรงอย่างนี้คือฟูแท้ ว่าสบายดีลูกเอาไปสิกราบลงนั่นนั่นภาษา ทุจ้าพระอะนะ สบายดีงามๆลูก ทุจ้า โอเคทุจ้า เอ้ยยิ้มหวานแท้นี่ อืมยิ้มหวานแท้ใช่เบิ่งเขียวเขียวอยู่ใช่ลูก ใช่เขียวเลย
ไป
ไปใช้
ไป
พ่อไปบ่
ไป
ไปใช้ หืม ไปใช้ หืม ห้องพายเหรอพายเหรอ พาตื่นนะบ่
ดุด
ตื่น หล่ะคือตื่นที่เช้าแท้ บ่ คือตื่นเช้าแท้ป่านนาอืมอืม ควันแขวเลย คันแขวเลย เจียงยังอัดอัดอัดอักนะ บ่ละ เจียงกุ๊กไก่บ่ บ่ อืม เอ๊ะตัวนอนมาลูกนะ ไม่แม่มึงด้วยค่ะ นอนสีเดืองคือกันบ่ อุ้ยใช้ เบิ่งเบิ่งนี่นะบรินลูกบรินตัวนี้ มันสิ ตำมือเจ็บ อีอันอึก
เอ ออก เอออก เออ
โอ้ยย่านนี่ นอนใหญ่ว่ะ นอนใหญ่ว่ะลูก <laughs> ยิ้มหวานแท้ เออแต่ ยิ้มหวานใส่แขวนะลูก แขว อืมหูหลังหูหลัง หูหลัง อือหือใส่ตาเลย ใช้ผมเนี่ย วัดผมอยู่ใช้ผมนะลูก อืมตานั่นนะตานะ ตานะ ตานะแมนใช้ผมเนี่ย ผมจะอยู่ใช้ผมนะ ยุงบ่ ยุงบ่ลูกว่า ฮะ ยังนะเห็ดยังนะ อืมเห็ดไม่ไหวบ่ อืม <laughs> จมยังนะ ฮะ จมยังอะไรสาวหญิง สาวหญิงเอ้ย มาสนะ ฮะเสียงรถไฟน่ะ เบิ่งแม่ก็เห็นยุงว่ะ เห็นว่ายุงวินนะ เออ นี่ยังลูกนะ ฮะ นอน เฮ้ยเฮ้ยลูกเฮ้ย อุ้มยังลูก อุ้มนอนนะ อุ้มมันเห็นยังนะ เชียงนี่เชียงสีแดง สีแดงมาอยู่ สีแดง แดง สีแดง กิ๊บสีแดงอันนี้กิ๊บสีแดง มาอยู่ แดง นี่นี่นี่ สีแดงนี่ เหลืองนี่ เขียวอันนี้ สีฟ้า เขียวตัวตัวนี้สีแดงนี่แดงนี่เหลืองนี่เหลืองนี่สีเหลืองนี่ เสือหล่านี่สีเหลืองนี่ เหลืองบ่ ฮะ เหลืองนี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง แม่เห็นยุงแม่เห็นยุง หนีบบ่มาแม่หนีบให้มา ฮะ บ่หนีบบ่ อืมบ่บ่โนโนโนบ่ อืมงามเด้ ลูกสาวแฮ บ่ ลูกสาวไปเด้งามเด้ ลูกสาวตะบุญยุ่มบ่ หืม ใจพอนะ บ่
เออ
พ่อไปใส่
เออ
พ่อตัวไปใส่ บ่
ไป
ไปใส่
กิ๊บ
ไปเวียกบ่ ฮะ ไปหาแม่มบ่ พ่อไปหาเงินซื้อแม่มบ่ หืม ไปใส่พ่อนะ ยิ้มยิ้มให้พ่ออยู่ยิ้มให้พ่ออยู่ ยิ้มอยู่สัมพ่อเมืองขีบอ่ะยิ้ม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 
เออ
พ่อเอ้ยเจ้า
แม่เอา เอาไว้ เอาไว้
เอาไหน เบิ่งเบิ่งบอกบอกแม่ก่อนแม่เอาเอาไหนเอาไหน เอาไหนบอกแม่ก่อนว้ายอุ้ยบิดขี้ขานบ่นี่บิดขี้ขานบ่นี่นะ อุ้ย เฮ็ดสิบือแล้วนั่นน่ะโป้แล้วนั่นน่ะ โป้เลยเบิ่งเบิ่งปิดไปปิดไปอืม ปูไตได้ได้ ปูไตได้เบิ่งจกจมือก่อนจกจมือจกจมือได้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  ปูไตได้ได้ได้ ได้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 กินแม่มก็กินแม่มก็กินแม่มก็ กินแม่มบาดก็ กินแม่มบาดกันนะ กินแม่มบาดกันนะ มีอย่างไรเฮีย จมเนี่ย ใช้เอ็มเลย มาลูกใช้เอ็มนะ อาบน้ำบ่ อาบน้ำบ่ลูก หืม ตื่นในเช้าแท้ นอนแต่หัวแรงพี่น้องเนาะ อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าจับเด้อช็อตมือเด้อเฮ้ย ย่านดิ ย่านช็อตมือเด้ ตัดตัดนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
ใช่บอนบอนนะ
เอ
อีหลานอนอีหลานอนบอนใด นอนบอนพ่อบ่ เป็นยังก็อีเบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่สิถามอีหลาเป็นยังอีหลาคือไห้กลางคืน บ่บ่ย่านแมวบ่ เฮ้ยย่านเด้กัน ย่านแมวดิไห้กลางคืนน่ะ บ่ เป็นยังยังไห้กลางคืนน่ะ ดินยังเว้นลายนะนี่ ไฟใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ไฟนี่ไฟขี้มันไฟยังนี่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  เบิ่งหาเขียวเบิ่งหาหลายๆเหลี่ยมนะว่าเบิ่งแม่เบิ่ง เขียวอือเต็มปากแหละนี่ อืมเขียวโกกฮะ ก็ได้เบิ่ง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 
เอ
ใช้ แปดเล่มเก้าเล่มสิบเล่มอันนี้ หาก็ได้สิบบัดนี้ว้าย เฮ้ยเฮ้ยเสียงรถไฟน่ะ รถตู้ยักษ์ มาลูก รถไฟลูก รถตู้บ่ ไปว่าไปหน้าหาตู้มันเมย์พาไปนี่ไปบ่ ไปหาตู้เนาะ ไปบ่ ไปบ่ ปูไตไตไต ปูไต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  ปูไตไตไต ปูไตไตไต ปูไตไต ปูไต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  ร้องเพลงให้ฟังหน่อย ร้องเพลงให้ฟังหน่อย นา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 เห็นได้ร้องเพลงนะ อู้ หัวนั่นยึงแท้นี่ เบิกแม่ใช้เมืองเด้อ เย้ หัวไปเลย งามแท้นี่ บ่ อืมเหยียดเคียงให้เบิ่งบ่อ้าตัว ลูกสาวไปนี่ลูกสาวพ่อตาบุญมอนลูกสาวพ่อบุญมอนนี่นะอืม ห้องอะไรอยู่ ห้องอะไรอยู่ พ่อเหรอ ห้องเป็นอยู่บ่นี่ ลืมแล้ว ลืมแล้ว เสียงไผนะเสียงไผนะ แม่นบ่พานะ ห้องมึงอยู่ห้องมึงอยู่
แมวไหน
แมวจัก
แมวดัก
แมวก็จัก
แมวเด็ด
ยันแมวเด้
แมวกู
ห้องคุมอย่างห้องคุมอย่าง ห้องเป็นอยู่บ่
เอานะ
เอาไหน
เอาเว้
เอาไหน
เอาเอา
เอาดิ
ทำเนี่ย
ฮะ
ทำมาบู
เอาหยังลูก
ทำด้วย
น้ำบ่ จะอยากกินน้ำบ่
เว้นี่
เพบ่ โอ้ย เอา ขอบใจแม่แน่กูวะ ขอบใจแน่ <laughs> บ่ขอบใจกันผู้ดีนี่ บาดบาด บาดมื้อนี้บุญนะลูกมื้อนี้ สิ่งแน่มื้อนี้ ไปว่าไปบ่ไปว่าไปดินสไลเดอร์ไปบ่ ดึงดึงนะเห็นบ่เห็นอะไรดึงดึงนะ เต้นให้เบิ่งอยู่ดึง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  ฮะ ไอ้พาบ่แม่นบ่เสียงไอ้พานะ ฮะ ไอ้พาตื่นบ่ อย่าจับอย่าจับลูกหล่ะไผสิช็อต ไผสิช็อต บึงบึง ไม่เอานี่งับมือคนก่อนเบิ่ง งับ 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 งับ
อืม
ฮัลโหลอยู่ฮัลโหลอยู่ โทรหาไผโทรหาไผ โทรหาแม่ตู้บ่ อืม อืม ยังน่ะ บ่ เฮ้ยคืออยากยอกกระเบ้าอันนี้ เฮ้ย เฮ็ดได้เฮ็ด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 แมวเฮ็ดอะไรเฮ็ดเฮ็ดผีเฮ็ดแมวนะ แมวเฮ็ดอะไร อืมเดือมตาบ่เฮ้ยเดือมตาบ่นะ เต้นให้มึงแน่เต้นให้มึงแน่
แมวแมว
เฮ้ยมันน่ะพอนอยู่พอนอยู่ พอนอยู่ลูก เฮ้ย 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 ป้าไปอาบน้ำปะลูกปะ อาบน้ำเนาะ ไปบ่ไปอาบน้ำ ห้องอยู่ผ้าเจ้า ตัวอยู่ กอง <laughs> หัน วะ วะ วาสนา วาสนา เฮ็ดหยังนะ หมุดบ่ลูกหมุดบ่มีหมุดบ่มื้อนี้ วาสนาตาจุ่มจื้น ตื่นแล้วเอาแล้วโตแป้ง อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดมันสิล่นนะฮะ เออมาบีให้แม่แน่ มาบีให้แม่แน่ มาบีให้แม่แน่ลูกผมนี่ โอ้หัวหยุ่งเด้มาบีให้แม่แน่ มาบีให้แม่จ้อยนะกว่า เอามาให้แม่มาสีชมพูมา อืมขอบใจ ขอบใจเด้อใช่ ว้า อันไหนลูก อีหลาอยากได้ยังอีกอะนะ เบิ่งโตทับได้ลูกหมุนเขาเอายังนะ เบิ่งแม่แม่บีให้มา เบิ่งแม่สิบีให้
ลังเล
เออ มาสิบีให้ จิ๊บโมเมนจิ๊บลูกบี บี บีบีผมนี่บีผมนี่ บีบีผมผมผู้ผู้นี่ อืม หุ่นเด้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  อืมอืมปูไตปูไตปูไต ปุ๊แต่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  โอเคจ้ะเนาะพี่น้องเอ้ยป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงจำนี้ก่อนเด้อเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆและป้าลุงเด้อที่เข้ามารับชมคลิปน้องวาสนาตลอดมาเด้อโดยที่บ่กดข้ามโฆษณาเด้อป้าลุงเนาะ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะโดยที่บ่กดข้ามโฆษณาขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ คลิปนี้ก็ไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดี